ฮอดแล้วเด้อนครพนม อืม ตัวน้องไฮแซ่บอยู่ แซ่บอยู่อยากเข้า
เกียรติหลายที่อ้ายได้พบ
สวัสดีครับทุกคน เมย์เองนะครับ ตอนนี้เมย์อยู่ที่สถานีกลางบางซื่อนะครับ กำลังจะเดินทางกลับบ้าน กลับนครพนมนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เรารอเวลาอยู่ เดี๋ยวเราจะ ไปขึ้นรถไฟสายสีแดงนะครับ จากสถานีกลางบางซื่อไปสถานีดอนเมือง เรามาติดตามชมกันครับว่าจะเป็นยังไงครับ ตอนนี้รถไฟยังไม่มานะครับ เดี๋ยวเรารอรถไฟก่อน มานั่งรอ ครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ชานชาลาแล้วนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็น เอ่อ รถไฟวิ่งไปฝั่งตลิ่งชันนะครับ ถ้า ถ้าจำไม่ผิดนะ เอ่อ ฝั่งนี้จะไป ดอนเมืองรังสิตนะครับผม เดี๋ยวรอรถไฟมา ถ้าใครไม่รู้นะครับ ก็จะมี เหมือน จอนะครับ เขาจะบอก เวลา รถไฟจะวิ่งมาประมาณกี่โมงครับ นี่ รถไฟมาแล้วนะครับทุกคน นี่เข้ามาแล้วนะครับ ถึงแล้วนะครับ สถานีดอนเมือง ฝั่งนู้นนะครับ เป็นท่าอากาศยานดอนเมืองนะ อืม เดี๋ยวเราเดิน เดินลงไปเลย หลังจากที่เรา หลังจากที่เราเดินลงมานะครับ ลงมาเรื่อยมันจะมีป้ายบอกนะครับว่า ให้เดินตามป้ายไปเลยนะครับ มันจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ท่านที่อยู่ในพื้นที่ชำระเงินแล้ว
อ่ะ <laughs> อุโมงค์
หากอยู่ในระบบเกินเวลาเก้าสิบ
อุโมงค์ไปทะลุสถานีดอนเมืองนะครับ
นาที
นี่ครับ มันจะมีป้ายบอกว่าทางไปท่าอากาศยานดอนเมือง เราก็เดินไปเลย มันจะมีทางเลื่อนด้วยนะครับ หลังจากที่เราเดินมาเรื่อยๆนะครับ เราก็ถึงแล้วนะครับ ท่าอากาศยานดอนเมืองแต่ตอนนี้เราไปเช็คอินกันก่อน แล้วก็เอาตั๋วโดยสารก่อนนะครับ นี่เลย เมย์กำลัง เดิน ไปเกตนะครับ เราได้เกตที่ห้าสิบสี่ เดี๋ยวเราไปนั่งเล่นตรงนั้นรอนะครับ รอขึ้นเครื่อง ทุกคนเขาเรียกขึ้นเครื่องกันนะครับ เดี๋ยวเราไปขึ้นเครื่องกันเลย ฮอดแล้วเด้อนครพนม ทุกคนเดี๋ยวเราไปซอกหาเพื่อนก่อน ไม่รู้ว่าเพื่อนอยู่ตรงไหนนะครับ เราซอกหาเพื่อนก่อนนะ เพื่อนอยู่ตรงนี้ โอเคเราเจอเพื่อนแล้ว ครูสาว ดาวเด่นนครพนม
ได้แล้ว หา
ครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ โรงลาบนครนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ นี่เลยโรงลาบนครนะครับผมเราหอบสังขารมาแต่กรุงเทพลงเครื่องมา เพื่อมาลงลาบโดยเฉพาะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอาหารนะครับเป็นยังไงนะนี่เมนู นี่เพื่อนของเราเอง เดี๋ยวรออีกคนนึงครับผม นี่คืออาหารของเรา อันนี้คืออะไรนะ เสือร้องไห้ อันนี้ลาบ
อันนี้เสือร้องไห้
อ้าว
อันนี้ย่างพองนม
อ้าว อันนี้ย่างพงนมนะ <laughs> คนเอาใหม่
อันนี้เสือร้องไห้
เออ เสือร้องไห้เพื่อนบอกมีแจ่วนำอ่ะเพื่อนซวยแล้ว ข้าวเหนียวด้วยนี่หนึ่งสามสิบเพื่อนมาสามคนมีผักด้วยนะ เออแต่แซ่บอยู่นะทุกคน อ้าวจวดทุกคนจวดคือเนี่ย อืมเสือร้องไห้แซ่บรวม แซ่บอยู่อยากเข้า อันนี้ต้มแซ่บกระดูกหมูเด้อนี่เด้อ จำลำหมูกัน แซ่บแซ่บแซ่บ ทุกคนหมูเรามาครบแล้วนะครับ เนี่ยเอาเข้าเข้ากล้องหน่อย ถ่ายวิดีโอนะ เออ
เจอกันอีกแล้วนะครับ
เจอรู้มาก
ถ้าถ้าใครเป็น เอฟ ซี ของช่องอะไรนะ Memory เหรอ
กองมาเล
Memoler
เออเจอ
Memoler
เจอแม่
คุณเห็นพวกเรา
เออเห็นเห็นดูมากเลยเพื่อน เดี๋ยวเจอกันบ่อยๆนะครับ ช่วงนี้ โอเค เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะครับ ตอนนี้เราอิ่มแล้วนะครับผม เพื่อนก็อิ่มละเอ๊ะอิ่มหรือยัง อิ่มละ
แดกเบียร์ต่อนะครับ
เอาเฮ้ยนี่อย่างวะ เฮ้ยอ่านี่นี่
ลงสื่อไม่ได้ลงสื่อไม่ได้
อ่าเออซื้อได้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  เออ ทุกคนเดี๋ยวเราลากันไปด้วยเสียงดนตรีเพราะๆนะครับ จากทางร้านนะครับผมฝากติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ
นี่น้องเวลาราชการ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
มาตามห่วงอารมณ์ผสมกับความคิดถึงกัน อย่าลืมทานกันเลยนะเธอจ๋า เกียรติหลายที่อายได้อกหักเป็นเกียรติคักที่เคยฮักกันสุดหัวใจ ถึงแม้บ่อาจพาเจ้าไปฮอดจุดหมายที่หมายสร้างไว้ว่าเคยฮักน้องลา